สวัสดีค่ะทุกท่าน ตอนนี้ก็ วันนี้ได้เลิกหว่านข้าวแล้วนะคะรถเข้ามาปั่นแล้วนะคะ นี่ รถเข้ามาปั่นแล้วนะคะ ส่วนที่ปั่นก็ปั่นนะคะไล่ระดับน้ำด้วยแล้วก็อีก โหมดหนึ่งก็คือ <laughs> เดี๋ยวซูมให้นะคะ พนักงานหว่านก็หว่านแล้วนะคะปั่นด้วย ไล่ตามกันไปแล้วก็ที่เห็น ตรงนั้นคือที่เป็นขาวๆที่มีไม้ปักตรงนั้นนะคะ อุ้ย เอาไว้แบบ ทำหลัก ทำที่ เขาเรียกอะไรหมายไว้ว่าเราหว่านถึงตรงไหนตรงไหนเนาะตรงไหนหว่านแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าพื้นที่มันกว้างนะคะกว่าจะไปถึง แล้วก็จะมี แผนกเทข้าวส่งข้าวนะคะ ไปกันแล้วทยอยกันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวหนูก็ต้องรีบไปแล้วเหมือนกันนะคะนี่ ให้ทุกท่านดูก่อน เดี๋ยวพาไปดูด้านในนะคะว่า ต้องทำอะไรมีอะไรมั่งนะคะ พามารับชมด้านในนะคะตอนนี้ก็ เป็นหม่องที่ นี่ข้าวนะคะข้าวพันธุ์ จ้ะ พลิกกลับด้านปะ ฮะอ๋อไว้ข้างในทั้งหมดเลยใช่ไหมพ่อ พ่อบอกให้เอา2กระสอบนี้ไปไว้ ด้านในนู้นนะคะ แป๊บนึงนะคะเดี๋ยวขอ สักครู่นะคะ หมดนะไป หมดนะมา ก็จะเหลือหลานน้อย <laughs> ไม่รู้เรื่อง พออยู่ด้านในนี้เล่นนะคะ
เอารถเข็นเอาข้าวใส่นี่ไปเลยไปนู่นเลย
เอาข้าวไหนล่ะ ฝั่งนี้หรือฝั่งนู้นยังไม่ได้ถามพ่อเลย
เอาเดี๋ยวไปถาม ใส่นี่เลย
โอ้โห
ใช้เป็นประโยชน์
นะ เออ ไม่ละ
นี่นะพ่อเอามาแล้วนี่
เอาเข้า ตัวนี้หรือตัวนู้นไปพ่อ
มันมีแล้วฟังมีแล้ว
ฮะ
มีแล้วฟัง
เอาเข้ากระสอบได้นี่
เอาตัวโฮมพุ่นเลยตัวนี้ยกไม้ได้นี่
ในโฮม
เดี๋ยวจะย้ายฟังที่เพื่อให้มันแล้วก่อน
เอามาละ
บาดมันแล้วแล้วปักส่งให้เขา
ลงไป แก่เก่า
จริงๆก็มีไม้ย่างว่างอยู่ ปักแนวเห็นบ่ฮะ ให้มันซื้อกัน แนวนี้แนวนี้กันมันซื้อกันนี่แนวนี้มันซื้อกัน พวกเราอยู่ที่นี่อยู่ที่นี่ ย้ายไปน้ำมันนั่นนะฮะ
ย้ายเข้าย้ายเข้า ใส่ล้อเหรอ
ใส่ล้อไหม
ใส่ล้อเจ้าจับเด้อ เอามา ได้นั่นน่ะ
โอเค แล้วนะคะ ก็เลยต้องตามก้นไปนะคะ เพราะว่า ไม่กล้านั่ง ไม่ประมาณน้ำหนักเจ้าของนะคะ <laughs> ตามกันไป แล้วไปย้ายข้าวลงแต่ละจุดแต่ละจุดเนาะ ตอนนี้ก็ค่อยๆไปนะคะ มัน หลายกระสอบ
เอาขากล้องด้วยนะ
โอเค โอ้ ถึงจุดหมาย แต่ละจุด
มาขึ้นมา นี่ฮะ แผนกจัดจ่ายแยกย้ายย้าย โอ้ เอาสบายเถอะเจ้า
<laughs> สยาย เด้งดึงเด้งดึง
ลงไป ชีวิตครีเอเตอร์ ดึงลงไหวไหม โอเค ไป จัดไป
ดูที่เขย่าไล่นกพ่อ3 ปีแล้วยังไม่เอาออกเลย
ตอนนี้มาถึงฝั่งทาง นา ทางต้นมะม่วงเนาะ พูดนะคะ เป็นที่ร้าน
อย่ามา
ตอนนี้เอกกี้เป็นแผนกปักธงนะคะ
ปะ ปะปะยาวซะไหนล่ะวะ ข้าวเน่า
หมอ
ทำไหน
จึง หัวหน้าคือให้คิดสอนในสอนพี่ เยอะเลยเยอะเลย
เยอะไหน
เยอะเยอะ
ทำมะ อันไหนอ่ะ
เออเออ
อันไหนนะ
โอเคปักรถ เยอะก็ปักเชื่อ
ปักครับ
พูดได้อ่าไหน
ปักละหนึ่งถุง จะถามว่าปักธงนี่ปักเป็นหยัง
ปักไว้ทำไม
ปักให้มันตั้ง
จ้า
ไม่ใช่ ปัก เพราะว่าเราจะได้ดูแนวเบิ่งแนว ว่าเฮาวานเข่าหอดใส ที่เฮาวานบ่สุดเฮาก็สิลืมแต่ก็สองตอนใส่ปุ๋ยเราก็จะไว้ดูแนวคือกัน ใช้ประโยชน์ได้สองรอบ
เราปักไว้ยาวๆในละ เพื่อใส่ปุ๋ยเพื่ออะไรด้วย
เอาพอดีเฮาวานพอดีมือเฮาวาน เราไม่ได้ใส่เครื่อง เราไม่ได้ใช้เครื่องหว่านเราเอามือคนหว่าน
ออกห่างๆจักหน่อยนะคุณชิดหลาย
นี่บ่ นามันหุบไปแนวหัน เอา เดี๋ยวจะไล่ปักไปเรื่อยๆพุ่นละจนสุดพุ่นละบาดนี้ ตอนนี้ ไม้ธงผมหมดแล้วนะครับผมจะให้กัปตันไปเอา อุปกรณ์มาทำไม้ธงนะนี่ก็เป็นเด็ก ขับรถส่งของนะส่งข้าว <laughs> ส่งน้ำส่งอุปกรณ์ไป ลุยทุกคนต่างทำงานคนละหน้าที่ พี่แหนมพี่โบก็โกยดินโน่นครับ ส่วนแม่ปุ้ยแล้วก็น้าโน่นนะครับ พากันหว่านข้าวไปโน่นเดี๋ยวผมจะปักธงให้เสร็จแล้วผมก็จะมาช่วยเขาหว่านนะพี่น้อง แบ่งงานกันนะครับ มันจะได้เสร็จเร็วๆเนาะ นี่ฮะอาชีพทำนาหรือ เฮ็ดนานี่ครับพี่น้อง ก็จะมีช่วงเหนื่อยช่วงสบาย นะช่วงสบายก็มีช่วงเหนื่อยก็มี มันก็เหนื่อยไม่กี่วันหรอกแป๊บๆนะ ที่เหลือเราก็ให้ธรรมชาติจัดสรร ผลผลิตเนาะ เราก็ดูแลบ้างธรรมชาติบ้าง นะ เดี๋ยวผม รออุปกรณ์จากกัปตันก่อนเพราะว่ากัปตันไปเอาอุปกรณ์ เมื่อกี้ปักธงโดนไปนู่นรอบหนึ่งสองรอบแล้วก็มันสุด ตรงนี้เดี๋ยวผมจะต้องทำให้เต็มพื้นที่นะครับมันจะได้จำว่าเรา หว่านข้าวถึงไหนถึงไหนนะครับ ไม่ทำไม่ได้นะ มันจะจื้อบ่ได้เลยพี่น้อง โน่นครับทางนู้นก็ แม่ก็เริ่มหว่านแล้ว บูก็เริ่มโกยขี้ดิน ส่วนพี่แหนมก็ไปเอาข้าวฝั่งนู้นมาหว่านต่อเพราะว่ามันมีข้าวที่เหลือฝั่งนู้น นี่ครับ บูไม่ใส่หมวกอะพี่ โอ้ยเดี๋ยวก็ดำหรอก
ไม่เป็นไรเพราะเราใช้สีทนได้
<laughs> สีทนได้เหรอ หน้าที่บูคือทำอะไร
เก็บขยะ
เก็บขยะทำร่องน้ำ โกยเป็นร่องด้วยลูกโกยเป็นร่องด้วย
ก็จะโกยเป็นร่องนี่แหละ
นั่นแหละมันจะได้แบบน้ำจะได้ไหลสะดวกน้ำก็จะได้ไหลตามร่อง นี่ครับ เอามาฝึกงานช่วยงานกันอย่างละเล็กอย่างละน้อยนั่นแหละ
แต่นักจวบ
Good job Good job เนี่ย กัปตันก็ไปเอาของมาเดี๋ยวรอกัปตันมาก่อนนะครับผมก็ไปทำหลักแล้วก็จะลงไปปักอีกรอบหนึ่งเนาะ